กีฬาสุพรรณนะครับเจอ สายมิตรนะฮะ ตรงนี้เป็นบอลเซตของสุพรรณอยู่นะครับ มาที่เบอร์สิบหก เบอร์สิบหกส่งมาที่เบอร์ยี่สิบเจ็ด เบอร์ยี่สิบเจ็ดดึงบอล สิบหกวิ่งไป ส่งเข้าหน้าตรงนี้ ไม่ทันนะครับ เบอร์ห้าหนึ่งได้บอลโหม่งมาที่เบอร์ยี่สิบเจ็ดเบอร์ยี่สิบเจ็ดเอาโดนสายมิตรย่างไปครับ โอมได้บอล
เว้ย
เกือบโดนกล้องนะ
เอาเฉียงไกลเลยขอโทษ
ลูกนี้เป็นลูกทุ่มของ สายมิตรครับ เบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบ ครับ
คอยดูนะ อันนี้ขนาดมีคนเดียวนะนี่ เมียถังเปล่าครับ
มาเบอร์สิบหกเบอร์สิบเบอร์ยี่สิบ ส่งไปฝั่งขวาฝั่งขวา ตัวนี้ยังเป็นบอลของสุพรรณอยู่ครับ สุพรรณส่งไปที่
ทำที่ไหน
ลูกนี้เป็นลูกทุ่มของ สุพรรณนะครับ ตรงนี้กรรมการไม่ว่าอะไรนะครับเล่นต่อครับ เป็นบอลของสายมิตรครับสายมิตรเบอร์สิบหกได้บอล สิบหกสุพรรณยกไปตรงนี้กรรมการเป่าฟาวให้สายมิตรนะครับ
เป็นดีเลย์แฟกว่ะ
ตอนนี้บอลคิกอยู่กลางสนามครับ สายมิตรเบอร์สิบได้บอล ลงมาด้านหลังนะครับส่งมาที่เบอร์สี่ เบอร์สี่ส่งไปที่เบอร์สิบ มาตรงนี้ยังเป็นของสายมิตรอยู่ครับ
อย่าเอามาข้างใน
สายมิตรคืนหลังมานะครับ หลังไปที่เบอร์สิบ เบอร์สิบสาดยาวขึ้นไปด้านหน้า นี่ถึงมือประตูของสุพรรณนะครับสุพรรณเซตบอลขึ้นมา มาที่เบอร์สิบหก สิบหกมาที่เบอร์ห้าหนึ่ง เบอร์ห้าหนึ่งแตะออกมาไม่พ้นนะครับ เบอร์เก้าได้บอลเลี้ยงบอลขึ้นไปเลี้ยงบอลขึ้นไปสาดออกมาด้านขวาตรงนี้น่าจะออกข้างนะครับ เป็นลูกทุ่มของ
ต้องไปแล้วไง
เป็นลูกทุ่มของสายมิตรครับ
บอลแรงนะนี้มันต้องไล่ข้างบน ครึ่งหลังก็ได้
ทุ่มของสุพรรณนะ สุพรรณ ลงมา เบอร์เจ็ดได้บอลส่งมาข้างขวาเบอร์สิบหก ลูกนี้โดนตัดไปนะครับ
เพื่อนเหนื่อยเฮ้ยเพื่อนเหนื่อยนะ เฮียถ้าลูกนี้แดงทำไงเนี่ยสิบคนตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย
ลูกฟาวของสายมิตรนะครับสุราสุพรรณสาดยาวขึ้นมา สาดยาวขึ้นมา วันนี้ยังสุพรรณเก็บได้ สุพรรณมาที่เบอร์ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งส่งมาเบอร์ยี่สิบเจ็ด เบอร์ยี่สิบเจ็ดสอด กลาง หาที่เบอร์สิบหกเบอร์สิบหกสาดเข้ามา มงออกไปโดยสายมิตรนะครับเป็นลูก
กล้องเล่นไปก่อน เล่นไปก่อนงั้นมันหลุด
ลูก เตะมุมของสุพรรณนะครับ สุพรรณ เบอร์เตะโดยเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะฮะ เบอร์เจ็ดเตะมา สาดเข้าไปตรงนี้มงมาแทนที่เบอร์ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้บอลนะครับของสายมิตรเตะขึ้นมา เบอร์เจ็ดของสุพรรณได้บอล ส่งมาที่เบอร์ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเปลี่ยนแกนไปเป็นด้านฝั่งขวานะครับ ยังแย่งกันอยู่ระหว่างสายมิตรกับสุพรรณ สุพรรณได้บอล สุพรรณได้บอล เลี้ยงไปโดยเบอร์เจ็ดนะครับ เลี้ยงไม่ได้ส่งขึ้นหลัง หลัง สาดมาด้านหน้า ตรงนี้ได้บอล ไม่ล้ำนั้นนะครับยังเล่นได้ ยิงเลยลูกนี้ครับ โอ้ไม่มี ซ้ำนะครับไม่มีซ้ำ ตอนนี้ประตู โฉบออกมานะครับ เป็นลูกทุ่มของ สุพรรณนะครับ สุพรรณทุ่มมาที่เบอร์ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเตะหวดออกมาไม่ผ่านนะครับตรงนี้เป็นลูกทุ่มของสุพรรณต่อนะครับ ส่งมาที่เบอร์ยี่สิบสอง
เกมรุกที่ดีจะนำความ จะนำชัยชนะมาให้ เกมรับที่ดี
ลูกนี้เป็นแฮนด์บอลนะครับของสุพรรณนะฮะ บอลโดนแขนครับ สายมิตรสาดยาวขึ้นไป กองหน้ารับได้ไหมเบอร์สิบหกได้บอล ได้บอล อ่า ออกนะครับลูกนี้ สุพรรณทุ่มยาวมาที่ เป็นลูกทุ่มของสุพรรณต่อนะครับโดนสายมิตรออกครับ สุพรรณทุ่มมาเลขที่หมายเลขยี่สิบสอง กลับขึ้นไปได้ไหมได้ไหมครับยังได้อยู่สุพรรณยังได้อยู่ สุพรรณส่ง คืนหลังครับตั้ง ต้นไม้ครับ มาที่ โอมนะครับ โอมยัง คลึงบอลอยู่นะครับมองเพื่อนส่งมาที่เบอร์ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งส่งคืนโอมนะครับ เบอร์สิบหกเบอร์ยี่สิบเจ็ดว่างครับด้านข้าง วันนี้มาหาเบอร์ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดแย่งบอลไม่ได้นะครับสายมิตรดึงบอลไปได้เบอร์สิบแปดเบอร์สิบแปด ลูกนี้เป็นลูกทุ่มของสุพรรณนะครับ ลูกนี้ กรรมการไม่เป่านะครับ ลูกนี้กรรมการเป่า เป็นฟาวล์ย้อนหลังให้กับกีฬาสุพรรณนะครับ เตะฟรีคิกโดย
บังไว้ก่อนบังไว้ก่อนมันไม่ใช่ของ
เตะฟรีคิกโดย สีปักนะครับ เบอร์ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดได้บอล กรรมการแม่งไม่เป่านะครับเล่นต่อ มันเจ็บ เตะออกให้นะครับ มีเพื่อนเจ็บอยู่กลางสนามนะครับ นี้สายมิตรเตะออก ข้างให้นะครับ เตะคืนให้กับสุพรรณ สุพรรณทุ่มโดย สีปักนะครับ สีปักทุ่มเข้ากลางว่างเลยครับ เบอร์สิบเอ็ด ส่งไปหาเพื่อน เพื่อนเบอร์หกส่งไป ด้านขวาโผล่เข้ามาลูกนี้เรียบร้อยนะครับโหม่งเข้าโดยหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับหนึ่งศูนย์นะครับไม่มีธงล้ำหน้านะครับ ไม่มีธงล้ำหน้า ส่งมาแอสซิสโดยบิ๊กซีนะฮะ บิ๊กแอสซิสมาที่เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นคนยิงเข้าประตู นำหนึ่งศูนย์นะครับ สายมิตรเล่นมาที่เบอร์สิบเก้า เบอร์สิบเก้า ยังได้บอลอยู่ครับสายมิตรส่งมากำลังมาที่เบอร์แปดเบอร์แปดสาดบอลขึ้นไป ขึ้นไป แย่งกันอยู่ระหว่างตัวนี้เป็นบอลของสายมิตรครับเบอร์หกเบอร์หกส่งออกข้างไปตัดเข้าใน สุพรรณเก็บบอลได้ยังแย่งกันอยู่ สาดขึ้นมาด้านหน้าสายมิตร เก็บบอลได้ครับส่งขึ้นไปด้านหน้าสายมิตรรับบอลได้ รับบอลกระชอกมีฟาวนะครับลูกนี้ ฟาวของ กีฬาสุพรรณ เป็นลูกฟรีคิกของ สายมิตรบ้างนะครับ โดยหมายเลข หมายเลขยังไม่เห็นหมายเลขนะ หมายเลขหกนะครับหมายเลขหกเป็นคนยิงฟรีคิกนะครับ สาดบอลขึ้นไปที่หน้าโกสุพรรณมงออกมาครับ สุพรรณเก็บบอลได้ไหมไม่ได้นะครับ ยังแย่งกันอยู่กับสายมิตรเบอร์หกเบอร์หกเบอร์ยี่สิบสอง ลูกนี้กรรมการให้ กีฬา ให้สายมิตรนะครับได้ทุ่ม อ้าวฟาวอ่ะ กรรมการให้ฟาวนะครับตรงนี้ เป็นลูกฟรีคิกของสายมิตรนะครับ สายมิตรสาดขึ้นไป ที่หน้าโก เข้ามือผู้รักษาประตูของกีฬาสุพรรณนะแล้วสุพรรณสาดขึ้นมา ถึงไหม ลูกนี้ยี่สิบเจ็ดถึงอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ได้บอลยัง ตามบอลอยู่ไปที่เบอร์สิบหก เบอร์สิบหกส่งคืนไปที่โอมนะครับ
เฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ยเวลาซ้อม
โอมาที่โอมโอมมาที่ เบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดเลี้ยงบอลขึ้นมาเลี้ยงบอลขึ้นมาเตะมาให้เบอร์ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเลี้ยงบอลไป เบอร์ยี่สิบเจ็ดลูกนี้กรรมการให้ฟาวล์นะครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรเฮ้ย
ระยะ ระยะวางพลได้เนี่ย ระยะวางพลได้นะครับ ระยะวางพลได้ เบอร์ยี่สิบเจ็ดโดนฟาวล์นะครับเมื่อกี้ลากบอลลากเลยเข้าไปก็เลยโดนตัดฟาวล์ครับ ตอนนี้มีสามคนนะครับยืนอยู่มีเบอร์สิบหกเบอร์เจ็ดแล้วก็เบอร์สิบเอ็ดนะครับ ดูว่าใครจะเป็นคนเตะ
เจ็บโคตรใกล้อ่ะ ใกล้ไหม เออ
ระยะวางผลนะครับ สามเหลี่ยมลูกสามเหลี่ยมเลย สาดเข้าไป โอ้ลูกนี้เฉียดคานไปนิดนึงครับโดยเบอร์เจ็ดนะครับ ไม่มี อะไรนะครับเตะข้ามคานไปสายมิตร ขึ้นบอลมาใหม่อ่าสุพรรณเก็บได้นะครับตรงนี้ สุพรรณเก็บบอลได้ส่งมาที่โอมนะครับโอมส่งไป ออก ด้านขวาครับด้านขวาเปลี่ยนแกนมาด้านซ้าย ด้านส่งมาตรงกลางนะครับได้ไหมไม่ได้นะครับ ถูสาดขึ้นมายังมีตัวท้ายโอมอยู่นะครับสาดบอลขึ้นมาเบอร์ยี่สิบสองเอาบอลลงได้ไหมไม่ได้นะครับ
ออฟไซด์ ออฟไซด์ ออฟไซด์
กรรมการไม่เห็น <laughs> มี ไลแมนยก ยกทรงวับไซครับประตูกรรมการไม่เห็นครับ
ไป อืม อะไรครับเนี่ย
เล่นต่อนะครับกรรมการไม่เป่ายาลังให้นะครับ ที่เบอร์สิบหกเบอร์สิบหกมองแล้วก็สาดขึ้นมาด้านหน้าไปที่ยี่สิบสองเบอร์ยี่สิบสอง ได้บอลไหมได้บอลไหมมาที่เบอร์ยี่สิบเจ็ดเบอร์ยี่สิบเจ็ดเบอร์ยี่สิบเจ็ด เบอร์ห้าหนึ่งวิ่งคำหน้าไม่เห็นนะครับตัดเข้ากลางเข้ากลางเบอร์ยี่สิบสองเบอร์ยี่สิบสองยี่สิบสองลูกโทษไหมครับลูกนี้ ลูกโทษไหมครับลูกนี้ ลูกนี้ไม่แน่ใจว่ากล้อง จับทันไหมครับ ไปดูเองนะครับว่า ฟาวไม่ฟาวเพราะว่า กล้องไม่แน่ใจว่าหมุนทันไหม
อย่าโยนอย่าโยนอ่ะเฮ้ยน้ำน้ำมาจิตน้ำเอาน้ำมาค่อยๆวางที่สนาม อย่าโยนน้องอย่าโยนอย่าโยนไม่เป็นไรเฮ้ย
เบอร์ยี่สิบสองโดนทำฟาวนะครับยังเจ็บอยู่
เฮ้ยมึงต้องคุยกันระหว่างเซนเตอร์ขวากับแบ็คขวาบอลโยนมาแม่งให้เขาเล่นได้
ดูใครจะเป็นคนยิงนะครับตอนนี้กำลังปรึกษากันอยู่ ลุกได้แล้วนะครับเบอร์ยี่สิบสอง ยิงโดยหมายเลข หมายเลขห้านะครับของกีฬาสุพรรณ เรียบร้อยครับผม โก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 ครับลูกที่สองครับ เป็นกีฬาสุพรรณนำอยู่ สองศูนย์ นะครับ จากลูกโทษ หน้าประตูนะครับ โดยหมายเลขห้าครับ ฉลองวันเกิดของตัวเองด้วยนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ สองศูนย์ แล้วนะครับ สายมิตรเปิดย้อนมาหลังนะครับมาเบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สี่ส่งออกไปด้านซ้ายไปที่เบอร์แปดเบอร์แปดไปที่ เบอร์หกครับเบอร์หกหรือเบอร์สิบหกไม่แน่ใจ ตอนนี้อาสุพรรณ แย่งบอลขึ้นมาได้นะครับ เบอร์ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ตรงนี้ฟาวนะครับ สายมิตรฟาวกีฬาสุพรรณ ไปที่เบอร์เจ็ดนะครับ หมดเวลาครึ่งแรกนะครับสกอร์อยู่ที่สองต่อศูนย์นะครับสุพรรณนำอยู่ครับ
นั่งตรงนั้นก็ได้เฮ้ยนะตรงนั้นแหละนั่ง